เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นดราม่าที่มาแรงที่สุดในขณะนี้เมื่อมีคนกลุ่มหนึ่งได้จัดตั้งคลับเฮาส์เพื่อมาพูดคุยในแง่ลบและก็วิพากษ์วิจารณ์คนอีสานถึงประเพณีวัฒนธรรมการใช้ชีวิตในกรุงเทพ แฟชั่นการแต่งตัว การหาสามีเป็นฝรั่ง การมีครอบครัวทั้งที่อายุอย่างน้อย และก็เข้ามาหางานทำในกรุงเทพเพื่อทำให้ดูสูงขึ้นและในเวลาต่อมาเหล่าคนดังในวงการบันเทิงที่เป็นคนอีสานต่างก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวอย่างมากมาย อาทิเช่นลาล่าอาสยามที่ได้โพสต์ระบุข้อความว่าพี่หนุ่มคะ หนูขอไปออกรายการโหนกระแสหน่อยค่ะ หนูถูกเหยียดว่าเป็นคนอีสาน หนูขอเป็นตัวแทนคนอีสานไปพูดได้ไหมคะ หนูศูนย์คัก ฟังเสียงมันชัดๆ เบิ่งหน้ามันคักๆ คือมาเหยียดคนอีสานเหยียดหัวใจกูคักแท้ ขอเป็นตัวแทนคนอีสานไปออกโหนกระแสหน่อยจ้า ศูนย์คัก และลูลูอาสยามก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าฉันนี่แหละคนอีสาน ภูมิใจที่ได้เกิดเป็นลูกอีสาน คนขอนแก่นค่ะ และต๊อดปิติทายาทสิงห์ก็ได้มาโพสต์ระบุข้อความไว้ว่า คนอีสานขยันซื่อสัตย์และก็รักถิ่นกำเนิด คนอีสานพูดอีสาน และเรามีร้านอาหารอีสานทั่วไทยทั่วโลกรักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย และล่าสุดในโลกโซเชียลก็ได้มีผู้เสียหายรายหนึ่งได้แก่อเล็ก ที่ได้ออกมาประกาศชี้แจงประเด็นที่มีคนเอารูปไปใช้ในกลุ่มคลับเฮาส์และได้ท้าทาย “หนุ่ม กรรชัย ซึ่งอเล็กก็ได้กล่าวว่าตนเองนั้นถูกนำรูปไปแอบอ้างว่าชื่อโอดิน และจริงๆตนเองนั้นชื่อว่าอเล็ก อยากขอร้องให้ช่วยกันดันข่าวนี้ออกไปและ save อเล็กเนื่องจากตนนั้นเป็นผู้เสียหายในครั้งนี้ อีกทั้งอเล็กก็ได้เปิดเผยโฉมหน้าที่แท้จริงของโอดิน หนึ่งในสมาชิกคลับเฮาส์เหยียดคนอีสาน ที่ประกาศท้าทาย “หนุ่ม กรรชัย งานนี้จะเป็นยังไงเราก็ต้องติดตามกันต่อไปว่า ไอ้กลุ่มที่เข้ามาเหยียดคนอื่นเขานั้น กล้าที่จะเปิดเผยหน้าตัวจริงหรือไม่ และก็กล้าที่จะเอาความคิดที่อยู่ในกลุ่มลับๆมาแสดงต่อหน้าสาธารณชนหรือไม่ถ้าคุณมั่นใจในความคิดของคุณ คุณก็ออกมา อย่าเป็นอีแอบ เพราะการเหยียดคนอื่นมันก็ไม่ได้ทำให้คุณนั้นดูสูงส่งขึ้นเท่าไหร่ แต่กลับทำให้คุณนั้นต่ำจมดินมากเท่านั้น